ฉีดแค่2ต้น เพื่อให้เห็นความแตกต่าง นะครับถ้าแบบแปลงผักแปลงอะไรต่างๆนะขอสักครึ่งแปลงก็ได้ นะครับอย่างไรก็10ต้นบอกแล้วโอ้ถ้ามันตายมาปุ๊บเนี่ยผมซื้อเลย10ต้น นะครับยังไงก็โทรบอกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็รอรับโทรศัพท์นะครับเอาใส่ต่อไปใส่ อะมิโนครับ
พีดีอะมิโนนะคะ อันนี้จะใช้ 20 ซีซีนะคะต่อน้ำ 20 ลิตรแต่เราจะผสมลงในถัง 10 ลิตรก่อน
ระหว่างที่รอไปก็จะเสริมให้อีกนิดหนึ่งว่า ใหม่ๆไปกันเป็นทีมเพื่อลดความกลัวและก็ กลัวลืมคนหนึ่งจำเรื่องหนึ่งไปเป็นทีมค่ะ
ใส่ฝาได้
เพราะว่าเวลาเจ้าของสวนเห็นเราไป 4-5 คนเนี่ยเขาก็จะเกรงใจคนนั้นช่วยเสริมนี่ดูเหมือนเก่งกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆช่วยกันเติมอะไร
ไม่ต้องฉีด ฝานั้นนะมันมีสเกล 20อยู่ตวงใส่นั่นทีเดียว
ตวงดูก่อนว่าฝาหนึ่งมันกี่ซีซี
อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะทำอย่างนี้เลยแล้วก็ฉีดเลยค่ะ
ไม่ ฝานั้นมันมีสเกล
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะรู้ว่าฝามันเท่า
20 อยู่ ไม่
อ๋อ
ไหร่
ต้องไปดูดสิจะดูดทำไม
เพราะว่าปกติเนี่ยไอ้ฝาเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ซีซีก็ใส่2 ฝาเลย
ดูว่า ฝา เขียวมา นั่นไงใช่ไหม
อืม
นะครับมันจะพอดีนะครับ
ใช่
ก็เทใส่ฝามานั่นแหละ10
อืม
อันนี้นี่คือเราจะใช้แต่ว่าจริงแล้วไม่ใช่ว่าผสมกันอีกให้เป็น20นะครับแต่ว่าเราผสมทีละส่วนก่อน
20
แต่กินแล้วคือ20 หมดแล้ว
อ้าวแสดงว่าไอ้นั่นใช้ 5 ต่อ 20เหรอ
จะได้เห็นภาพนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย
ห้า
ง่ายนะครับ
มันเป็นอะไร
เนี่ยครับเนี่ยเทลงทั้งหมดเลย
นับ เราโกใส่เมื่อกี้เอา
นะครับฝาเขียวเนี่ยจะดูที่10 ซีซีพอดี
นี่แหละโกมันสีส้มไง
นะครับ 10 ซีซีพอดีก็คือใส่น้ำ1 ลิตรถ้า20
แต่ อะมิโนมันสี
ลิตรก็ใส่ที่2นะครับ
โกมันสีมัน
ครับ
โก5 5 ต่อ 20ใช่ไหมครับ
ครับ
จำเป็นไหมว่าเราจะใส่อันนี้ก่อนก็ได้
โอ้ยยังไงก็ได้ครับยังไงขอให้มันเข้ามานะครับ
ใช่5 ต่อ 20ไงเพราะว่าเขาผสม10เฉยๆแต่ว่าเขาผสม
ครับ
อันนี้คือที่แยกเพื่อให้เข้าใจ
ครับเพื่อให้เข้าใจครับเอา
ใส่ตรงไหน
ครับใส่ตรงนี้เลยครับ
เบื้องต้นนี่แหละ
โอเคครับ ตัวนี้ครับมันเป็นกลุ่มลองดมดูครับลองดมดูอะมิโนนะครับมันจะหอมเหมือนน้ำนมเลยนะครับ
โอ้
หอมป่ะมันหอม
คุ้นเคยนะเนี่ย
ถ้าใส่รวมกันเลย
คุณสุภาพสตรี
อืม
ไอตัวนี้เป็นแลคโตบาซิลลัสด้วยนะ
ถ้า
โอ้แลคโตบาซิลลัส
ครับแล้วก็เป็นตัว จากจุลินทรีย์
มันเหมือนนมเปรี้ยวอ่ะ
ในฝานี่
นัตโตะนะครับก็คือในส่วนของตัวการหมักจากยีสต์ถั่วเหลืองนะครับมียีสต์ด้วยนะครับ
ดำ อยากกินหาที่เลยนั่น
แล้วเอาไอ้
ตัวนี้กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรของญี่ปุ่นอนุมัติให้ใช้ในฟาร์มปศุสัตว์ได้ผสมน้ำให้หมู
ไอ้กระป๋องแป้งอะ
ให้ไก่ได้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเขา
ใส่รวมเลย เอาจริงๆผมใส่รวม
strict เรื่อง ออร์แกนิกมากเลยนะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เข้ามา อันนี้ครับคือเจ้าของนะครับคุณโยนะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับว่าต้นขายยังไง
เข้าใจ
ก็ไปขายอย่างเงี้ยแหละครับขึ้นมาปุ๊บเนี่ย750ฮะ ทำไมไม่ไปผสมมาเห็นเจ้าอื่นเขาไปผสมน้ำขายอ่ะ นะครับแสดงว่าความเข้มข้นนะครับเชิญมา ครับที่
ไม่รู้ เนี่ย
อันหนึ่งนะครับท่านลอง
จะฉีดแล้ว
search ดูนะครับในไอตัวของ ญี่ปุ่นใช้แบรนด์ของตัวคริปโต นะครับ
ราคา20 ลิตรนี่ก็
ครับ เนี่ยปะมันบางครั้งมันจะบินออกเลยนะครับ ยกมาหน่อย ครับ อันนี้นะครับอันนี้คือการ อนุบาลต้นนะครับสำหรับที่ ปกติเราเอาต้นกล้ามาไว้นะครับเขา แค่แกรนนะครับเนื่องจากว่าเขาล็อกตัวเองนะครับไม่ตายแต่ไม่โต นะครับในการทำนะครับก็ให้ใช้ ขุดนะครับ ขุดดินลงสัก10 เซนนะครับทำไมเราต้องขุดดินหนึ่งเพราะเราต้องการว่าให้น้ำเขาอยู่แล้วก็ที่สำคัญจริงๆเมื่อขุดเสร็จแล้วมาปุ๊บเนี่ยเราใช้ดินที่เราปลูกไว้นะ100 กิโลนะครับ ปูก่อน ผสมเรียบร้อยแล้วก็ปูถ้าเราครั้งแรกมาปูอยากให้ไมโครไลซ่าด้วยก็ใส่ไมโครไลซ่าลงไปเลย แล้วเสร็จแล้วก็เอาต้นกล้ามาเรียงแบบนี้ครับ ถ้าต้นกล้าไม่เยอะก็ให้มันห่างกันนิดนึงครับเพราะว่าให้รากเขากระจาย นะครับแล้วก็ ท้องดินนะครับมันก็จะหนาประมาณฝ่ามือหนึ่งทำไมครับมันจะล่อให้รากฝอยเขาแตก นะครับแล้วก็เสร็จแล้วมาปุ๊บก็เรียงไว้แบบนี้ปุ๊บก็พ่น ต่อไปก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่ม โดยเฉพาะในเครือของกระท่อมนะครับเขาชอบให้ความชื้นนะครับแล้วก็ช่วงที่ทำไมเราต้องทำสแลน เพราะตอนเมื่อมันเปิดตาดอกตาใบขึ้นมาเล็กๆขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาทนแสงไม่ได้ไม่งั้นมันจะไหม้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราซอฟแสงลงไป ก็ระบังแสงไว้อย่างน้อย 50% นะครับถ้าเขาแข็งแรงใบ ก็เต็มที่เลยนะครับเรามาดูว่า อีกกี่วันเข้ามา เขาจะผลิดอกผลิใบเข้ามานะครับไม่ใช่เฉพาะ ต้นกล้านี้อย่างเดียวนะครับต้นกล้ากลุ่มเหล่านั้นนะทำแบบนี้หมดเลย มันจะเห็นผลเร็วกว่าที่เรา รอไว้แบบนี้ เกือบเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือต้องทำกระบะตรงนี้นะครับก็4กระบะนะครับ4กระบะเอากลุ่มเหล่านั้นเข้ามาไว้ตรงนี้ให้หมด นะครับเราก็จะ ถามว่าจะรอดไหม ท่าน ดูที่โคนต้นนะครับตราบใดที่เราเล็บนะครับเล็บเราเนี่ยขูดนะครับเขายังมีเขียวเขียวอยู่ นะครับแสดงว่ารากเขายังไม่ตายนะครับก็สามารถที่จะฟื้นได้นะครับและที่สำคัญจริงๆก็คือเศษวัชพืชกลุ่มเหล่านี้ กลุ่มนี้ครับ ก็พยายามดึงออกนะครับเขาก็จะ ไม่ แย่งอาหารนะครับ เราต้องดูเลยว่าดินนะครับ เขาแน่นไหม อาจจะต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนถุงไหมนะครับ เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ